A soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
ครับนี่คือรายการบินสตาร์ลูกี้นะ ดูจาก intro ก็คงรู้แล้วว่านี่รายการอะไรนะ อย่าคนเสียคุณโฟเวลนะ มีดารารับเชิญมีแขกรับเชิญนะ
อะไรครับ
ชื่อว่าคุณโฟเวลใช่ไหมคุณโฟเวล
ไม่ใช่ครับ
อาจจะ เนิบเลยอะวันนี้เราจะมาทำอะไรโปรโมทเซิร์ฟ Attack on titan กันนะ วันนี้นะ
รู้สึกเหมือนคุณจะเอาโหมดไปเมื่อประมาณ3 วันที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ อันนี้อันใหม่ อันใหม่ อันใหม่ อันใหม่เลยนะ อันใหม่
โคตรใหม่เลยครับ
นะ วันนี้เราจะมา ทำเรื่อง mod ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะ มี mod ที่ยังใช้ได้เลย มีชุดเกราะ mod นะฮะ โหโหดมากเลย
โคตรมากเบย
โหดมากเลย
มากเบยเบยด้วยนะ
และมีอาวุธนะ มีว่าอาวุธหลายๆอย่างนะ
หลายๆอย่างด้วย
มียศเป็นของ Attack on Titan นะผมเป็นผู้บังคับบัญชาการนะ
นี่คุณดูของผมครับ
ของ
คุณดูของผมครับ โอ้โหขั้นเทพครับกองกำลังเสริม
กองกำลังเสริมนะ มีหลายๆคนที่เป็นชาวบ้าน
โคตรเทพเลยครับ
มีอีกหลายๆคนที่เป็นทีมสำรวจ และมีส่วนน้อยนะฮะที่เป็นกองรักษาการใช่ไหมคุณโฟวิล
ไม่รู้ครับ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เอา แล้วพี่จิวจะไปยงด้วย
ริวจะไม่ยุ่งครับ
เอาเข้าไป
คุณกรุณามาช่วย
นี่นะมีระบบกินนะกินนะ กิน SD และกินอาเบะอุกเวละ เวลาช่างมันนะ เดี๋ยวค่อยไปใส่ใหม่ฮะแล้วกินกากอะที่มัน ลอกเลยแบบชื่อของผมไปแล้วเดี๋ยวที่บอก DKOS นะทีม DKOS คือสิ่งที่ดีที่สุดต่อชีวิตนะ เนี่ยกินนะ มีระบบ PVP Guild War ด้วยใช่ไหมคุณโฟเวล
เร็วที่สุดต่อชีวิต เป็นอะไรที่เกลียดมากครับ เพราะว่ามันไม่มีการบอกคำสั่งต่างๆให้คนเล่นเลยครับ
เนี่ยสนาม PVP
มีคนติดอยู่ในนั้นไปคนหนึ่งแล้วนะครับ คุณรู้ไหมครับ
ใครอะ
คุณรู้หรือไม่ ไอ้มาทีอัสอะไรนั่นอะ
อ๋อรู้ละ เนี่ยนะ ในนี้ก็จะมีระบบ PVP ต่างๆนะ
PVP ปัญญาอ่อนนะครับ โอ้โห
มีแอดอยู่หลายๆคนแล้วสามารถเรียกได้นะ
มีแต่ของใช้แล้ว เรียกได้นะครับแต่จะตอบหรือเปล่าไม่รู้ครับ
วันนี้นะฮะ เราถ่ายไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะว่าเราใช้แฟบถ่ายนะ
แฟบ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 
ไม่ใช่อะ
อ่ะไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยในกินเราก็จะมีกิจกรรมแข่งหมูนะ
แข่งหมูครับ โอ้โห จัดกันตาม
อด
จัดกันเวลาในการ เวลาทำการนะครับ โอ้โหตามแต่
เทพเจ้าของกินนี่ก็คือสีของสีนี้ก็คือสีแดงนะ เทพเจ้านินคัท
ก็จะ
ไม่ใช่ละ
สตัน3 วิ
เนี่ยคือประตูทางเข้า
ถ้าจะเล่นอย่างนี้นะ บอกก่อนจะได้ไปเอา BKB มากันสตันไว้ก่อน
อาจจะ
แกสตัน
ช่างมันเลยนะ ช่างมันเถอะ อันเนี้ย
มันเจอเกาะสะท้อนด้วยกันละค่ะ เกาะอะไร
ถ้า จะให้เว็บนะฮะก็ผมจะให้ใน description นะฮะ
นี้ด้วยนะ
เว็บ description นะ ต้องทำเสียงหล่อๆนะฮะทำ description แล้วก็ตัวเกมก็จะให้ใน description นะ
นี่ครับ
ถ้าจะโหลดตัวเกมนะให้ลบ .minecraft ออกก่อนนะ มันไม่งั้นมันจอเดิมใช่ไหมจอเดิมเลย
รายงานครับมีคนติดเพิ่มเข้ามาอีก2คนแล้วกลายเป็น3คนเรียบร้อยครับตอนนี้ครับออกไม่ได้ครับแต่ผมออกได้ครับเทพครับ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ฮัลโหลเย
นี่
่
คือ builder อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะคุณซันใช่ไหมคุณซัน
โล
ซันนี่ปีนอนสต็อปทุย
ซันนี่ปีนัส
ใช่ไหม ฉันไม่ปิด
นะ เดี๋ยววันนี้จะมีผมจะ cast PB ไปอีกอย่างหนึ่งนะวันนี้ดังวันนี้ผมสนุกแน่นะคลิป PB นะใช่ไหม
สนุกแน่ครับไม่ครับไม่ครับมันเทพทูครับอย่าไปสนใจมันนะครับมันเทพครับ
ช่างมันเถอะอย่าพูดมากนะ
มันเทพทูครับ
รายการของเราก็จบเท่านี้นะ อย่าลืมติดตามและ
มันเทพ
like and subscribe กันนะบ๊ายบาย
อย่าลืม dislike มันด้วยนะครับ
ไม่ดีไลค์ไลค์ดิ
dislike
ไม่ต้องไอ้สีรถได้